ลองนึกถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณดูสิครับ แค่คิดหัวใจก็เจ็บขึ้นมาใช่ไหมครับ บางทีอาจจะรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ แต่ถ้าผมบอกว่า ความล้มเหลวครั้งนั้นอาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณ คุณจะเชื่อไหมครับ อาจจะฟังดูขัดแย้ง แต่เชื่อเถอะครับ ทุกความล้มเหลวมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ หากคุณเลือกที่จะมองหา วันนี้เราจะมาคุยกันว่า จะมองความล้มเหลวให้เป็นของขวัญได้ยังไง ทำไมคนสำเร็จส่วนใหญ่ต้องล้มเหลวก่อน และที่สำคัญคุณจะสร้าง resilience หรือความแข็งแกร่งทางใจจากความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไร Reframe ความล้มเหลว ก่อนอื่น ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า คุณให้ความหมายอะไรกับความล้มเหลว เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ความล้มเหลวไม่ได้เจ็บเพราะผลลัพธ์ แต่มันเจ็บเพราะความหมายที่เราให้กับมัน ถ้าคุณเชื่อว่าล้มเหลวเท่ากับไม่เก่ง เท่ากับไร้ค่า คุณจะหมดไฟง่ายมาก และบางทีอาจจะยอมแพ้ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณเชื่อว่า ล้มเหลวเท่ากับเรียนรู้ เท่ากับพัฒนา ความล้มเหลวจะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ความสำเร็จ เป็นแค่ขั้นบันไดหนึ่งที่คุณต้องก้าวผ่าน ตัวอย่างการ reframe ความล้มเหลว สมมติคุณทำธุรกิจแล้วเจ๊ง จนรู้สึกแย่มากๆ แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด ให้ลองถามตัวเองว่า ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียน มันสอนอะไรฉัน บางคนจะได้คำตอบว่า ฉันประเมินตลาดพลาด ฉันเลือก partner ไม่เหมาะ ฉันจัดการกระแสเงินสดไม่ดี เห็นไหมครับ แค่คุณเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ความล้มเหลวจะเปลี่ยนจากตราบาป กลายเป็นคอร์สเรียนที่แพง แต่มีค่าที่สุดในชีวิต มันคือบทเรียนที่คุณได้เรียนรู้โดยตรงจากประสบการณ์จริง ซึ่งไม่มีตำราเล่มไหนสอนได้ดีเท่านี้ ตัวอย่างคนสำเร็จที่ล้มเหลวก่อน ประวัติศาสตร์และปัจจุบันเต็มไปด้วยเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่กว่าจะถึงจุดนั้นพวกเขาต้องผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน นี่คือตัวอย่างบางส่วนที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ 1. J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ มหาเศรษฐีผู้สร้างสรรค์โลกเวทมนต์ เธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์มากถึง 12 แห่ง ในช่วงนั้นเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีเงิน ไม่มีใครเชื่อในผลงานของเธอ แต่เธอก็ยังคงเชื่อในเรื่องที่เขียน และวันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ได้สร้างมูลค่าหลายพันล้านเหรียญ และกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์วรรณกรรมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก 2. โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาใช้ความพยายามอย่างมหาศาลกับการคิดค้นหลอดไฟ และต้องลองผิดลองถูกกว่า 1,000 ครั้ง เขาเคยกล่าวประโยคอันโด่งดังที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้อย่างชัดเจนว่า "I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work." หรือผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่พบ 10,000 วิธีที่ใช้ไม่ได้ผล 3. แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา หนึ่งในบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก เส้นทางของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดถึง 2 ครั้ง และเคยสมัครงานที่ KFC พร้อมกับคน 24 คน ปรากฏว่ารับ 23 ไม่รับเขาคนเดียว อาลีบาบาเองก็เคยถูกปฏิเสธการลงทุนหลายสิบครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ 4. วอลต์ ดิสนีย์ ผู้สร้างอาณาจักรสื่อและบันเทิงระดับโลก เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทหนังสือพิมพ์ด้วยเหตุผลที่ว่าหัวหน้าบอกว่า คุณไม่มีจินตนาการ ไม่มีไอเดียสร้างสรรค์ ฟังแล้วเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่ดูวันนี้สิครับ ดิสนีย์คือหนึ่งในบริษัทสื่อที่ใหญ่และมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก 5. สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัท Apple ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำ แต่เขากลับใช้เวลานั้นในการสร้างบริษัทใหม่ Next และ Pixar ซึ่งต่อมาประสบความสำเร็จอย่างสูง และในที่สุด Apple ก็ซื้อ Next กลับมา และเขากลับมาเป็น CEO อีกครั้ง จนพลิกฟื้น Apple ให้กลายเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก จากตัวอย่างเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสำเร็จ
วิธีสร้าง resilience ล้มแล้วลุกให้แข็งแกร่งกว่าเดิม ความล้มเหลวมันจะปวด ไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราจะลุกขึ้นมาได้อย่างไร และนี่คือที่มาของแนวคิดเรื่อง resilience Resilience คือความสามารถในการฟื้นตัวหลังเจอความล้มเหลว หรือความยากลำบาก มันคือความยืดหยุ่นทางใจ ที่ทำให้เราไม่จมปลักกับความผิดหวัง แต่สามารถปรับตัวและก้าวต่อไปได้ 3 วิธีสร้าง resilience ให้กับตัวเอง 1. เปลี่ยนมุมมอง ทุกครั้งที่ล้มเหลว ให้ถามตัวเองด้วยคำถามที่สร้างสรรค์ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงแย่แบบนี้ ให้เปลี่ยนเป็น สิ่งนี้สอนอะไรฉัน ฉันจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไง การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ แทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวดและความผิดหวัง และมันจะช่วยให้คุณมองหาทางออก และพัฒนาตัวเองต่อไป 2. เมตตาต่อตนเอง เมื่อล้มเหลว เรามักจะซ้ำเติมตัวเองด้วยคำพูดร้ายๆ เช่น แกมันไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็พัง ซึ่งเป็นการทำร้ายจิตใจตัวเองอย่างรุนแรง ลองเปลี่ยนมาพูดกับตัวเองเหมือนกับที่คุณจะพูดกับเพื่อนรักที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆแทน เช่น มันโอเคนะ ที่ฉันยังทำได้ไม่ดีในตอนนี้ ฉันยังมีคุณค่าแม้วันนี้จะผิดพลาดไปบ้าง การปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตา จะช่วยให้คุณยอมรับความผิดพลาดได้ง่ายขึ้น และพร้อมที่จะก้าวต่อไป 3. ลงมือทำ ความล้มเหลวจะกัดกินคุณถ้าคุณหยุดนิ่งและจมปลักอยู่กับมัน การลงมือทำสิ่งใหม่ เรียนรู้ใหม่ ปรับปรุงใหม่ จะทำให้สมองของคุณกลับมามีพลังอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือแม้แต่การปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ การลงมือทำจะช่วยให้คุณกลับมาโฟกัสกับอนาคต แทนที่จะจมอยู่กับอดีต
ความล้มเหลวคือของขวัญชิ้นงาม วันนี้ผมอยากให้คุณกลับไปคิดว่า ความล้มเหลวครั้งล่าสุดของคุณคืออะไร ลองใช้มุมมองใหม่ ๆ ที่เราคุยกันวันนี้ แล้วถามตัวเองว่า ถ้ามันคือของขวัญ มันกำลังสอนอะไรคุณอยู่ ลองใช้เวลาสักครู่ เขียนออกมาหนึ่งบทเรียนที่คุณได้รับจากความล้มเหลวนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม และคุณจะรู้ว่า ไม่มีใครล้มเหลวจริง ๆ ถ้าเขาได้เรียนรู้จากมัน